ดีนะครับทุกคนครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ริบลี่กันนะครับ ทุกคน ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพามาดูของแปลกของที่นี่กันดีกว่านะ นี่ครับทุกคนครับอ่ะดูน้องผมดูพ้องน้องผมเหยียบครับนี่ครับ ถ้าเหยียบแล้วมันจะมี
มันแตกด้วยเนี่ย
ใช่มันจะแตกด้วย
มีหลายอันเลยนะมีเมียนนี้ด้วย
อันนี้เป็นรอยเลือดหรือเปล่า
ไม่รู้ ออกสีชมพู แดงๆ
โอเค ตอนนี้ครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของแปลกนะ อันนี้คืออะไรอะเกส
หน้ากากลายลำของชนเผ่ายูโยรูบา
หน้ากากไล่ลำของชนเผ่าโย เอ้ย โย เอ้ยเอ้ย ถูกแล้ว ลิ้นพัน โยดูบา ในแอฟริกา
ปุ๋ยอ่านยากมากเลยอ่านแบบลิ้นพัน
และนี่ก็คือ
ไข่ที่หายากที่สุดในโลก
หายากที่สุดใน โล ก มันคือไข่อะไรหรอ
ไข่ของนกช้าง
นกช้าง
หายากมาก
มีขนาด เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบสามเท่าของไข่ไก่ เชื่อหรือไม่ เชื่อไหม
เชื่อเพราะว่ามันอาจจะมีจริงก็ได้
ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ ผมอยู่ในเครื่องบิน นึ่งดูดิ โอ้โห คือแบบ โอ้โห ไปครับ เราขับเครื่องบินกันดีกว่า ไปทุกคน เราขับเครื่องบินกันดีกว่านะ ขับเครื่องบินกันวิ่ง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  ตอนนี้ครับผมกำลังบังคับเครื่องบินอยู่ครับ ไม่เครื่องตกนะครับ โอเคลงจอดโอเคตอนนี้นะครับ ทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะพิพิธภัณฑ์ของแปลกไปเรามาดูกัน นี่คือเก้าอี้ยักษ์ใช่ไหม
ใช่โอ้โหอยากมากอยากจริงๆอ่ะ นี่เกมมาดูนี่ก่อนมาเกมมาทางนี้ เห็นอีกทีเป็นกระต่ายใช่ไหม
อืม
พอหันไปทางนี้เหมือนเป็ดที่หันอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยอันนี้คือกระต่ายเนี่ยอันนี้ตานี่หู ใช่ นี่อันนี้มีเด็กเหมือนเป็นลูก
นี่มันคือภาพหลอกตาเดี๋ยวก่อน
อยาก ใช่อันนี้เป็นเด็กสองคนกับหมา
ดู ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นโครงกระดูก แต่ว่ามันคือเด็ก
เด็กสองคน
สวัสดีครับทุกคน อุ้ย เดี๋ยวเกตเกตอ่ะ เกตเกตลองยืดตัว ยืดตัวอ่ะ ยืดตัว ยืดยืดยืด อ่ะเกตลองมากระจกนี้บ้าง อุ้ย
อุ้ยแกสอง
คอย
อุ้ยเกมเกมคอยาว
อุ้ยทำไมพี่ตัวยาว
อ้าวเกมคอยาว
เฮ้ยเกมมากระจกนี้บ้างมันกระจกนี้
อะไร
อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ เกมตัวสูงขึ้นเลยอ่ะ
เออใช่อ๋อตัวผอมขึ้น
ผอมแล้วก็
แต่ผมชอบอันเนี้ย ตัวยาว เกสมันนี้ดีกว่า นี่นี่นี่
เฮ้ยเกมยาวไปด้วยเลยอ่ะดู
เออใช่
ดูดิ
โหยแต่ว่าคอโอ้
โอ้ ยาวมาก อุ้ย
เก๊คอยาวเฮ้ยเก๊หน้าเหมือนยีราฟเลยอะ โอเคทุกคน
มันเอียงมาก
อุ้ยมันเอียง มันเอียง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอียง มันเอียง เฮ้ยมันเอียง เข้ามาดิ อุ้ยมันเอียงมากเลยทุกคน มันแบบมันเอียงอ่ะ อุ้ยเนี่ยผมจะตกอยู่ตลอดเวลาเวลาเลยอ่ะ มันเอียงมากเลยอ่ะ มันเอียงอ่ะ ตรงนี้มีปืนด้วยเนาะ Feel and guess guess เราต้องล้วงใช่ไหม
ใช่ เกดไม่กล้าล้วง ล้วงมาเลย
ถ้าล้วงมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันจะมีอะไรเหมือนมันลองดูดิ
อุ้ยไม่กล้า
เกมลอง มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรมัน
อ่ะเกณฑ์เกณฑ์ล้วงล้วงอ่ะล้วงล้วง
ไม่